วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำไมตุ๊กตาเลือกเรียนจีนไต้หวันทั้งที่มันยากกว่าต้องเรียนตัวเต็ม เพราะว่าตุ๊กตา plan ทำธุรกิจที่ไต้หวันค่ะ จะมีนำเข้าเครื่องสำอาง cosmetic เข้ามาจากไต้หวันนะคะ ปักหมุดรอได้เลยนะ แล้วก็ยังมีทำธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยเนี่ยทั้งหมดก็ทำร่วมกับน้องชายคนนี้ที่อยู่ที่ไต้หวันค่ะ เชียร์ให้ทุกคนนะคะ ลองพิจารณาเรียนภาษาจีนไต้หวันดูค่ะ เพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ยมีทุนเยอะมากตรีโทเอก ทุนการศึกษาทุนหอพักให้ค่าครองชีพด้วย แล้วแถมอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยทำงานได้ด้วยนะคะ นี่คือโรงเรียนสอนภาษาจีนไต้หวันแห่งเดียวในกรุงเทพก่อตั้งโดยคนนี้ค่ะ คนในรูปปั้นนะคะไม่ใช่คนที่ยืน อันนี้โรงเรียนตรงนี้อยู่ที่บ่อนไก่นะคะ ค่าเรียนไม่แพงเลยนะคะ ห้าสิบสี่ ชั่วโมงแค่ ห้าพัน บาท โรงเรียนที่นี่นะคะ ผู้ปกครองก็คือพ่อแม่ชาวไต้หวันที่อยู่เมืองไทยมักส่งลูกมาเรียนที่นี่ค่ะ ก็เลยจะเห็นคลึกครื้นแล้วก็ได้เจอสมาคมคนไต้หวันเยอะแยะไปหมดค่ะ อยู่แถวพระรามสี่นี่เองนะคะ เวลาเรียนเนี่ยเราซื้อก็จะสอนเป็นตัวจู้อินแบบ